ปัจจุบันเกมนี้มีการเปลี่ยนตัวผู้เล่นครับลงสนามมาครับบีแคสเปอร์ฮะ
ครับ มาอีกแล้วครับ ลงมาในเกมนำซะด้วยครับเคดีไงครับ หลังจากที่ใช้วิชานินจากันหมดแล้ว
ไปผัก ฮะ
หมดแล้ววิชา ส่งต่อบีแคสเปอร์เลยฮะ
เมื่อกี้นี่ไปด้วยใจจริงๆครับด้วยการคู่ไดบิดแล้ว flicker ใส่เลยครับ
เอาจริงมันเป็นจังหวะที่ ไม่ค่อยมีใครทำนะ คือไปเปิดตั้งแต่จังหวะแรกเลยที่เขา
ไดฮาร์ดไดฮาร์ดคนอื่นสั่งตาย
สวนมาแบบ
ก็เขามี buff ด้วยมั้งจังหวะนั้นใช่ไหม
มี buff ด้วย
กล้าไปใส่นะครับ
กล้าไปใส่ด้วยแล้วก็ตอนแรกเนี่ยมันมีบทเรียนแล้วนะว่าเข้าไปเปิดก่อนโดนหยุด
ครับ
แต่พอเข้าไปจังหวะเมื่อกี้เนี่ยไอตัวหยุดไม่อยู่ใกล้ๆตัวที่อยากจะฆ่า
มันมีโอกาสได้ปั่นอยู่แป๊บหนึ่งแล้ว flicker ไปปั่นได้แป๊บหนึ่งแล้วก็ค่อยโดนหยุด
นะครับแต่
เพราะว่าโดนหยุดเพราะว่าไป flicker แล้วไปใกล้ตัวที่อยู่ไกลๆ
นั่นแหละ โอ้และ
แต่ก็ถือว่าได้ทำหน้าที่ทำ damage ไปแล้ว
ใช่นะครับก็คือไปทำให้เขารวมตัวได้อะแล้วก็ทำให้คิมเซนเซเล่นง่าย
ครับ
เอาจริงๆยิมนาสยีน่าเนี่ย skin นี้เปิดมาหน้าตาเหมือนซินเนเทียมาก หัวขาวๆหน้าเบอร์แต่ไม่ค่อยง่วงเท่าไหร่ ดูหน้าแบบเอาเรื่องแทน
จะมาหนึ่งตัว
โอ้
รับฟลอเรนติโน่ คู่กับอะไรครับ
นี่วันนี้เรายังไม่ได้เห็นตัวที่ปรับมาใหม่กับ patch ล่าสุดเลยนะ
ตัวอะไรบ้างครับ
เช่นแบบพวกแบบมีน่าซาท่านะครับตัวอย่าง เวเลส อะไรพวกนี้
มอง
อาเซนกาด้วย
อาเซนแก้นี่คุณขายตั้งแต่เมื่อวานแล้วนะ
ไม่รู้จะโผล่มาเกมไหนหรือเปล่าครับ Best of Seven นี้มีโอกาส
ครับ
นี่ครับมาพักกินน้ำครับเคดีไง
เหนื่อยเมื่อกี้ปั่นเหนื่อยหมุน
โอ้ไม่รู้กระป๋องเมื่อกี้นี่ มาเติมความกล้าหาญหรือเปล่า
ครับ
เล่นกันแบบ น่ากลัวน่ากลัว
นี่กล้องจับมาบายดิสครับผมยาวจริงๆครับทิมหน้าทิมตาแล้วครับบายดิสครับ
เมื่อกี้นี้ก็ กิ้งยิงทำดีแล้วฮะแต่มันดีไม่สุดครับโดนหยุดซะก่อน
เลือกเป็นดีแลกมารอรับนะครับว่าเขาอาจจะมองไปที่แฮร์รี่ตัวไหนครับ
แล้วฟอร์เรนเหงาแล้วนะครับ เซเนียลถูกเล่นไปแล้วฮะ Ravana
มาแบบไม่มีดูโอนะครับเกมนี้มาแบบ เรียกว่าออกซิงเกิลเดียวแล้ว
ครับผม
วงแตกเซเนียลไปแล้วนะครับ
มงแตก
โอ้ยเปน่าคาเฟนี่นี่เล่นไปแล้วนะเมื่อวานในคู่นี้
อ่าฮะ
จะเลี้ยงแบบนี้อีกใช่ไหมครับ
แต่เขามีฟอร์เรนไง เกมนี้เขามีฟอร์เรนและเข้าไปแทงช่วยกันฮิวคือ ใช้เพน่าแทนเซเนียลแต่เป็นการแนบคู่และฝั่งตรงข้ามเป็นใครครับดีแลกฮะ
เดี๋ยวน่าจะต้องเล่นในไฟใช่ไหมคือถ้าช่วงเล่นเป็ดที่ฟอนเล่นอยู่คนละข้างเลี้ยงใครดี
เลี้ยงเรนดาร์ก
เอางั้นเหรอเอางั้นเหรอ
มิติใหม่
เฮ้ยแต่ถ้าเกิดเล่นกับบอลเล่นเลยอ่ะโอ้บอกเลยใครอยู่ด้วยก็ไม่อยากเล่นด้วย ไม่เอาไม่ยุ่งได้ไหมอ่ะนายโกงอ่ะ
เดี๋ยวฮิว เดี๋ยวฮิวเดี๋ยวอันติ
เอาละฮะจะเผื่อ DPS ไว้เลทสู้เลยครับสลิม
ประทับหอกและเล็งไปยิงใส่ตัวนะครับที่ควรจะหมอบ และบอกว่านายกระจอก
แบน โอเมนนะครับ คือมองว่าเขาจะมีโอกาสหยิบมาเป็น2 fighter แล้วครับพี่นี่เข้าป่านะครับ
ฮะ
โอ้ดูไม่คุ้มเท่าไหร่นะ
นั่นดิฮะ
ล็อกด้วยครับ อาจจะเป็นซ้อมมากันมาก็ได้นะครับ
หรือเอา ฟอเรนป่าแทน ไม่ใช่ละ แล้วก็คิดการไกลไปแต่ว่าพอไม่มีโอเมนปุ๊บนี่ เขาแอบสงสัยเหมือนเสกซ่าแล้วว่าเขาแบนปุ๊บนี่มันทับกับตำแหน่งฟอเรน
ใช่ครับ ไม่น่าที่จะคือผมไม่เคยเห็นไพดิสเล่นคาเฟนี่ jungle นะ
แล้วมันไม่ค่อย work ด้วยครับกับคาเฟนี่ที่เข้าป่าเนี่ยมัน skill ไม่ได้หนีแบบเด็ดขาดอ่ะมันเหย่งออกอ่ะ
ใช่ครับ มันจะไม่มี sprint ทันทีซึ่งดูไม่คุ้มอยู่แล้วด้วยนะครับเรื่องของตัวที่เขาวางมาอย่างดีแลกเองอ่ะก็ถ้าคาเฟนี่จะหนีเข้าป่าจริงนี่คือเข้าทางพวกเขามากกว่าด้วยนะครับแต่กลายเป็นแบนโอเมนไปด้วยนะครับ ดูเป็นสล็อตที่ คุ้มกว่าสำหรับ Ravana คือตัวมาล็อกนี่แหละครับ
ครับ
เพราะว่ามาล็อกเป็นตัวที่ Ravana ไม่อยากเจอมากในเกมนี้ด้วยนะครับ ซินเนเทรีย อันนี้เหมือนกาวถูกที่คัน
เอา
เมื่อวานนี้ทำไว้
เดี๋ยวโผล่มาอีกเดี๋ยวโผล่มาเกมนี้
กับกันเนี่ยครับกลัว2 fighter ครับจี้ทั้งมาหลอกทั้งตัวเอมิลี่เลยมาหลอกเมื่อวานนี้ก็ทำไม่ดีเหมือนกันสำหรับทางฝั่งของ NewGeneration ครับ
โอ้ fighter ตัดออกหมดเลยครับ มียีน่ามาแล้วเพราะฉะนั้นฉีไม่น่าเลือกมาสำหรับนิวเจน ลัมเบอร์ครับ
เดินเอา เบบี้ซิสเลยครับ จะไล่ position
แต่จะไปเลี้ยงไข่ครับสลิมน่าจะป่า
ว่า หาตัวแทนมาหลอกแหละครับตอนนี้เพราะมันไม่มีตัวช็อคแล้วครับจริงเกมนี้ยังมีตัวดีๆอย่างอิฟเน็ตอยู่นะ
อ่าฮะ
ก็ไม่ถูกหยิบมานะครับตัวโซนดีๆเหมือนกันครับให้สลิมเล่นอยู่ ในนั้นนะครับแล้วคาเฟนี่ด้วยระยะเวลาจริงอ่ะคือ มันอยู่ในระยะของไนจีเรียม
ครับ
นะครับ
แต่พอเลือกมาเป็นอิฟเน็ตปุ๊บนี่เขาจะไม่มี skill ในการต่อสู้กับฝั่งตรงข้ามหรือแบบ มันดูตั้งรับมากเกินไปแล้วมันทำให้เพน่าคือแบบพอเพื่อนโดนสกิดปุ๊บเนี่ยก็ยังฮิวได้อยู่
ใช่ครับแล้วคือเคสมันไม่ใช่ burst damage แล้วนะครับมันพึ่งสลิมเยอะมากถ้าเป็นหน้าได้คิวไหวเนี่ยก็จะเป็นอีกแบบหนึ่งแล้วกลับกันถ้ามองภาพรวมตอนดีแลกตั้ง Genesis Barrier แล้วถ้าเคส
ครับ
Metamorphosis มันดูจะออกไปเล่นไกล Barrier นะครับ
แต่คาเฟนี่ครับมันยิงฟูลเดตข้ามเจสิตบาริเออร์มาได้นะ นี่คือหนึ่งตะกะที่เราแอบงงนิดๆ
โอ้โหจะเอา เพล็กซี่มาด้วยนะครับ
เข้ามาช่วยยกช่วยหยุดครับ ตอนนี้ยังไม่โชว์คาเฟนี่ไปไหนครับและเพนเวเลสโผล่มาจนได้อะ
ก็ เวเลสกลางครับพอได้เพนป่าปุ๊บมันสามารถเอากลางเป็น fighter ได้อีกนะฮะ
จริงอะมี Wonder Woman นะ
ผมว่าเก็บกันไว้ยังเก็บกันไว้อยู่ครับ
อ๋อเพราะยังไม่ใช่เกมตัดสินไงและมันยังเหลืออย่างน้อยอีก2เกมแน่ๆที่รวมเกมนี้แล้ว
ใช่ครับ
Wonder ตัวอรรถประโยชน์ครับต้องใช้ให้เต็มที่ ตัวสุดท้ายครับปา
โอ้ยจะเอาสลิมออกข้างเหรอครับซึ่งอันตรายเหมือนกันนะครับ แต่ก็ ยังพอได้หนีเพนแหละครับมันจะมี spell เพิ่มมานะครับ
เซฟฟิตฮาโลวีน
แต่ damage ตอนนี้เนี่ยครับ ต้องเติมหาตัวเติม damage ครับโอ้รู้ก็ดูตอบโจทย์นะครับ แต่ ไอตอบโจทย์นี่คือสวนเพนได้สู้วอลเลนได้นะ แต่ มันเอาซีซีจากไหนมาเซตให้โรกเนี่ยนะครับ
นั่นแหละครับ
มัน
เราก็ต้องมาดูกัน
โอ้แต่ถ้าเกิดว่าเมื่อกี้ตอนที่เลือกเคสถ้าเป็นลัมเบอร์เป็นบอลดัมอะไรอย่างเงี้ยนะ ก็ดูจะชัดเจนกว่า แต่แหมตัวเขาพี่มุ่งเหมือนกันนะทางด้านของเพนนะฟอร์เรนเนี่ยถ้าไหลๆสวอปสวาปมาเวลงเวเลสค้ำๆมาก็ผมว่ารู้ก็ต้องยิงแถวๆนี้แหละ <laughs> แต่คาเฟนี่ก็อีกตัวใครตัวมันแล้วกันครับ
แต่จริงอ่ะพอเห็นตัวเพน่านะครับฟอร์เรนเวเลส ตัวพวกนี้นี่คือมีพลังในการฟื้นฟูเลือดสูง
ใช่ครับ
ทีแรกจะออกโซสกอร์ค่อนข้างคุ้มนะครับ
คุ้มครับคุ้มครับ แล้วก็โรกเองก็เป็นตัวที่ค่อนข้างจะ burst damage ผสม DPS ตอนแนบๆนะครับก็อาจจะคิวไม่ทันได้เหมือนกัน ต้องดูครับถ้าดักยิงเปน่าให้ Recovery บ่อยๆก็ อาจจะเล่นยากเหมือนกันครับ
ก็คือหลอกให้เปน่าฮิวให้ได้อะ
ให้คิวตัวเองไปมั่งอะไรมั่งนะฮะติด cooldown นะครับแต่การรวมถ้าเล่นแบบเอา tower ก็ดูน่าสนใจเหมือนกันนะครับวินซี่
ครับผม
ในการใช้ Metamorphosis ไล่ที่ไปเลยนะครับรับ damage ของคาเฟนี่ไปเลยครับอยากจะ heal ก็ไปวิ่งตาม heal กันอยู่ข้างหลัง2คนอะไรเงี้ย แล้วก็ให้เพื่อนเล่น tower ก็ได้นะครับเพราะฝั่งเขามีถึง2ตัวละครที่สามารถเล่นกับ tower ได้ดีนะครับ
นี่ครับปีแคสเปอร์ครับ ลงมาในเกมนี้เป็นเกมที่ 4 ครับของคู่นี้เรานะเจอกับ NewGeneration
นะครับลงสนามมาฮะ ก็ ไม่ได้ยากเท่าไหร่นะครับเน้นในที่การเล่นใน teamfight แบบ เป็นหมู่คณะยืนกองๆให้ ใช้ sustain บัดดี้คิสใช้ heal ของแชมเปี้ยนนะครับช่วยนะ นี่ครับไม่รีบไปเลี้ยงทางด้านของแคลิกองด้วยนะครับ เล่นคุมกลางไปก่อนครับต้องช่วยไปเลสก่อนแล้วปล่อยเขาเล่น 1-1 ไปแล้วคาเฟนี่ไปจี้ใส่สลิมก่อนฮะ
ช็อตกระต่ายช็อตกระต่าย
โอ้โหแต่เว็บเคลียร์นิดเหนื่อยเหมือนกันนะครับเอาเคลสมาช่วยเนี่ยครับ
โอ้โห
เหนื่อยจริง
เรียกว่าหนักพอๆแล้วฮะ
มันตีกิฟช้าครับสลิมเอาโดน
ป้าบสตันโดนข้างล่าง
น่าจะโดนแคลิกล้องนะเมื่อกี้ แต่เขามีฮิวครับ
สดชื่นได้เสมอ
เนี่ยฮิวตลอดเวลา สดชื่นนะครับ
ปึ๊บแม่เอาคีบบังครับ ไม่ร้อนหล่นครับแคริกอง
ขอฟาร์มบ้างครับแคลิกล้องครับ
ทีมเซนเซครับเดินลงมาข้างล่างช่วยแล้วนะฮะ สายเปเปอร์ฮิวก่อนเลยครับฮิวครับนี่สดชื่นไว้เพื่อนสดชื่นไว้
นี่โดน skill แล้วนะครับเลือดยังเกือบเต็มอยู่เลย เล็งฮิวเล็งฟาร์มหาเงินครับใบที่4ไปแล้วแท็กเว็บกลาง ก็ดูดีครับ
เดินเป็นแบบแผน เดินแบบชัดเจน เคลียร์แล้วกลับ อ้าวเหลือหนึ่งตัว
โอ้แต่
โอ้ยเจอฟอร์เรนสตาร์ของทีมเซนเซครับกักไว้ก่อน
บากครับ เราต้องรอหลังเลเวล4กันหมดแล้วครับ สักเลเวล6อาจจะเริ่มมี action เกิดขึ้น
มาตรงนี้ครับ โดนไซเลนเข้าไปครับอามันพี ไซเลนใบนะฮะ
กลายเป็นตัวเองโดนคุม สวิตเซนเนลก่อน
เอาครับ
ยิง
ปั๊บโอ้ยนี่ไอรอนบอดี้ครับดีเทอร์มิเนชันเนี่ย
ต่อเจ็บครับ แต่เปิ้ลก็ไม่ได้เลี้ยงแคริกองอย่างเดียวนะครับ วันนี้เปลี่ยนไปครับวิธีเล่น คือวิ่งขึ้นมาช่วยไบดิสในการเอา สวิตเซนเนลด้วยนะครับ
ไปมาครับชายเปเปอร์ได้ตังเวฟคีปเต็มๆเลยครับ
ก็ยังเว็บเพียรเอาละครับพารากัส4แล้วครับมีเมตามอร์โฟซิสแล้วฮะ
ชายเปเปอร์ก็สี่เหมือนกันครับมีพลังในการช่วยเพื่อนเพิ่มเติม
ใช่ครับ
ไปตัดคีปหลังนะครับแฮมด้านบนครับฟอเรนติโน
ปานวัดเล่นยาก
แต่เจอปานวัตครับตรงนี้ลำหนึ่งดอกดำลำสองดอกครับลำคีปล้วนๆและมีคนมาปิดครับ
โอ้โหดูจะไม่คุ้ม
รู้ครับอาร์พีเดินมาไม่เจอเต็ม
เล่นไม่ได้ครับปานวัดไปเจ็บก่อนครึ่งหลอดไปแล้วนะครับก็ยากที่จะเล่นนะครับต้องเว็บเคลียร์แล้วถอยอ้าวแล้วกลายเป็นว่าเสียการคุมตรงนี้ด้วยครับเพราะเขามีข้อมูลแล้วครับว่ารกอยู่บนฮะก็เปิดเลยครับอภิโซแล้วก็เคดัสครับคนเยอะกว่าแน่ๆฮะแต่เมตโมโฟซิตมีแล้วครับจัดเล่นไม่เล่นเปิดไม่เปิด
ไปไหมเปิดน้ำไหมไม่น้ำฮะ
เปิดครับเหนียวไว้ฮะ
โอ้ไม่น้ำหลากเลยอ่ะ
นึกว่าน้ำมาปลากินมด
น้ำลดมดกินปลา
น้ำมาคนของหนี
นะครับ
น้ำลดคนของกลับ
มาน้ำลดย้ายบ้านแล้วครับ
ครับผม อะไรกันบอกเก็บไว้ใช้ยามโดนใจครับพี่
โอ้ยโดนตันไป
ดิซี่ดิซี่รัวๆเลยครับ
นี่ฮิวฮิวนายมีฮิวเรามีฮิวเราจะสดชื่นไปพร้อมๆกัน
โอ้โหสลิม 1,500 คาริก้อง 1,800 แล้วครับ พยายามเคลียร์กลางด้วยกันครับ ต้องดู
ข้างล่างลงมา 3-4 คนครับ
เอาหิวไปแล้วด้วย
ตรงนี้
เตะเปี้ยง
แมตโมโฟซิสครับเกี่ยวตัวของชาเมเปิลตัวฮิลและใช้อันติเมตครับสวนขึ้นกลับไปเจนซิบไบเออร์มาแล้วอาโนเลตเข้าไปกลางวงแล้วใบ3สวยงามเก็บไป1กดตัวแข็งยื้อไว้และเหลือเพียงแค่ปลาตัวเดียวที่อยู่ด้านหลังกระโดดกดไปมีก่อนและเจนซิบาสสวนกลับมาโอ้แล้วยังตามต่อเซเว่นเคทูแต่ว่าด้านหน้าโดนครับตัวฟอเรนสตาร์และกดตัวแข็งยื้อกลับบ้านได้อยู่อะ
โอ้ยกดทางด้านของมาร์คฟอสเนี่ยหลบโพลิซัมเมเนอร์ที่ลอยไปของสลิมด้วยนะครับไม่งั้นอาจจะล่วงได้เหมือนกันแล้วเจเนซิสลาสครับเข้าเต็มหน้าเพนเลยฮะ
แคลิกล้องครับ
วัดใจอันนั้นแน่เอาโดนนะฮะ
ออกมานี่ อ้าวโดนไม่กล้าเข้าไม่กล้าเข้าโดนแล้วไม่เห็น
โดนแล้วตีไม่ได้ครับเดี๋ยวโดนสวนแทนแล้วยุ่งครับ เดี๋ยวเมื่อกี้ตัดใจโดดเข้านี่น่าจะไม่ได้กลับด้วยเลยครับ
เพื่อนเมื่อกี้เพื่อนกระชากคอเลยพอเห็นสตันได้
ตีตัวเสี้ยวเดียวครับ โอ้
อย่าไป
ใจเย็นเพื่อน แต่คาริกล้องครับไฟนี้ไม่ตายนะครับก็ได้การเงินไปอีกด้วยครับ เมื่อกี้นี้ยืนกองรวมกันครับโพซิชันก็เลยโดนเข้าไปลำครับ เอ็กเฟกโตพาโตนุมนะครับเมื่อกี้นี้ตัวกับแตก
เอกเปรสโซปาตุนุ่มก็มา
เอสเปรสโซ่ครับ เหมือนคิดถึงกาแฟไงวะ
นะครับ ดีนะกินแต่ลาเต้
ครับ มาแล้วครับแล้วจังหวะนี้ยังไม่มีเกตนะครับฮานากัส จังหวะเมทัลโมฟอซิตจริงๆก็สวยแล้วนะครับแต่มันไปไม่ถึงตัวของแพรรี่กองด้วยครับแต่ก็เก็บชาเมเปิลมาได้นะฮะ
ใช่ครับ
2-2ครับการเงินก็ใกล้เคียงกันอยู่ครับแล้วเปิดอาร์พิเซนคอนเคดัสอีกครั้งหนึ่งครับต้องถอยออกครับ
แหวกครับไม่โดนนะไฟสเปียร์
เห็นแล้วครับว่าเขากดดันเว็บกลางแล้วก็ฮานากัสใกล้ที่จะมีเกตเอเนจีแล้วนะครับ
มาแล้วแปลงร่างได้อีกครั้งหนึ่งปลาตัวนี้
เอาละครับลูกอยู่ใกล้ๆด้วยครับจะเล่นไหมครับ ลูกเจ็บป่าอยู่ครับแต่ตรงนี้เว็บคลิปเขาทำมาแล้วครับแล้วดูเขาถอยออกหมดเลยครับ
สตันโดนครับฟอเรนสตาร์ตามนะครับหวานสกิลอันติสวนครับแล้วใช้บาริเออร์ครับตั้งไว้เหมือนกันอ้าวครับยิงติดครับแคริกองยิงติดอยู่ครับรวมไปถึงครับสิ่งก่อสร้างตัวเองครับแล้วโดนตันไปยาวๆแล้วเจนซิสบราสครับเก็บบายดิสโอ้เข้าไปมั่วซั่วโดนครับนัวกลับมาโอ้แล้วเก็บคน2คนครับคีปเวฟต่อไปกำลังมาป้อมด้านล่างกันไม่ได้แน่ๆครับ
เอาโดนห่อครับ ต่อซีซีนะครับแบบนี้เรียบร้อย
Ravana
โอ้ฮานากัสนี่ใจเย็นจนเพนเกือบจะหลุดจากซีซีอยู่แล้วนะครับแล้วเมทัลโมโฟซิตต่อซีซีไป
และปั่นนวัดครับมาตรงกลางเคลียร์คีปแต่แฮมกดดันหนักครับแต่เก็บปันนวัดไม่ได้
ยัดหน้าเข้าไปเมื่อกี้นี่สาดน้ำใส่หน้าน้องครับ เต็มเต็มฮะ
โอ้โหเลอะเทอะหมดแล้วตอนนี้น้ำหกเลี่ยราดต้องเอาผ้ามาเช็ด
โอ้โห บานิสบอก
อุ้ยโดนฟอร์เรนสตาร์ครับ
เปียกเลยครับ วิ่งยาวๆอยากจะแวะเกียร์เวฟก่อนด้วยครับใจได้ครับแล้วก็มา 2 คนแล้วฮะ
และ ทีมเซนเซมีโซสกอร์ damage รุนแรงฟอร์เรนสตาร์ตัวแข็งเข้ามามีแคสเปอร์ขอยิงอีกทีหนึ่งดอกจากคิมเซนเซ
ปาบปาบปาบ
ultimate ใส่แฮม
โอ้ก็บอกว่าแวะกล้าแวะโอ้เกือบโดนหัวครับ
แต่เป็นร่างวิญญาณนะ
ใช่ครับยังไม่ได้มุดมา
ถ้ามาพอดีนี่ไปอะไรนะ
แต่เมื่อกี้นี้ ล่างมาปุ๊บปุ๊บยึบปุ๊บเอาหน้ามารับนี่บันเทิงฮะ
ปานวัฒน์เนียนครับปานวัฒน์เนียนด้านล่างปานวัฒน์บอกว่าปานวัฒน์ขอ
เล่นบ้าง
ปานวัฒน์จัดให้
โดนแฮมกดดันแล้วเมื่อกี้แฮมตายแล้วได้สลับเลนมาได้ฟรีเลยครับตรงนี้ครับปนวัต
โอ้นี่ไปต่อได้เลยเนี่ย
ตรงกลางครับไปสวยครับ
อ้าวกลางครับมากลางซิสไวเออร์เก็บสิ่งก่อสร้างครับและไหลต่อไปยาวๆ
พอเสีย tower แรกนี่ดูเหมือน Ravana จะตั้งตัวไม่ค่อยติดครับโดนบุกต่อเนื่องครับตรงนี้
มึนหมัดอยู่มึนหมัดอยู่ครับแล้วกำลังจะไปจ้ำใส่แฮมตัวนี้เก่งใช่ไหมเก่งใช่ไหมปนวัฒน์ไม่ได้กล่าวไว้
เอาต่อ ถ้าที่ทางสวนเขาอยู่2คนนี่ดิ้นได้เหมือนกันนะครับ แล้วไปฟรีด้านบนครับไปเอา tower หรือเปล่าครับบีแคสเปอร์
ไปโซนแล้ว
ให้เพื่อนโซนแล้วครับ
โอ้โหคิมเซนเซกับโซสกอร์ที่ออกมาคุ้มมากแล้วฟอร์เรนสตาร์ครับวางลงไป
น่าจะต้องปล่อยครับแล้วเดี๋ยวปล่อยให้ โลกฟาร์มไปก่อนนะวันพีครับแล้วน่าจะมองหาจังหวะเล่น Dark Slayer หรือเปล่าครับ tower นอกได้หมดแล้ว tower ล่าง2 tier นะครับไปหมดเหมือนกัน
ดูเหมือนจะอยู่ใกล้เกินไปครับฝั่งตรงข้าม โอบายลิสครับออกเป็นฟอสการ์ดแล้วนะฮะ
จุดเปลี่ยนมันมาจาก Flying Spear เหมือนเกมที่ไบดี้ได้เล่นเลยนะ Flying Spear ที่ไปโดนในจังหวะที่สำคัญนะครับ
นี่ปากโดนขอลองหน่อยขอลองหน่อยฮิวใช่ไหมฮิวเนี่ยต้องหลอกให้ฮิวอย่างเงี้ยครับ
ใช่ครับ ของบงศักดิ์ปักเข้าหน้าครับขากระจงไปด้วยครับเมื่อกี้นี้
นี่ มีแปลงร่างอยู่ครับฮานากัส แถมลำสองดาบ
ฮารากัสมีเมตาโมฟซิสนะครับน่าจะฝืนบวกยากครับเรานะต้องใจเย็นครับ
โอ้และเพนอยู่ล่างด้วยครับไบดิสเห็นแล้วครับนิวเจน
อ้าว
เอาอีกแล้วครับพอแยกไปไกลปุ๊บตั้งกำแพงตีดาร์คสเลเยอร์ โอ้ damage เข้ามาครับดาร์คสเลเก็บไปเลยเรียบร้อยครับเมตาโมฟซิสเข้ามาตรงกลางวางเจสิสบาริเออร์ครับและเซเว่นเคทูพยายามจะไหลเข้าไปครับแต่ไม่สำเร็จและชาเมเปิลเลือดเหลือน้อยโดนเก็บไปก่อนไบดิสเข้าไปลงด้านหลังครับไม่ได้และตัวเองกำลังจะโดนสวนกลับมาไม่มีใครตายแล้วนิวเจนและทำได้สวยครับเก็บเอสมาและเคลียร์คลิปด้วยเจสิสบรัสและเดินไปที่เลนกลาง
กลับมาครับ หมดตี้ Esports ครับ มี Dark Slayer ในมือของปนวัตด้วยครับ
โอ้ไปปล่อยหน้าบ้านหรือเปล่าเนี่ยนะครับบอกเลยว่าพร้อมที่จะจบครับและ 9 วินาที 7K2 จะเกิดแต่เขา skill หยุดน้อยมากครับเวเลสตัวนี้ชาเมเปิลก็เช่นกันครับอีก 5 วินาทีและเดินมาพร้อมกับดาร์คสเลเยอร์ที่ปล่อยครับและเข้าบ้านทันทีครับ NewGeneration ครับตีแต่ติ่งก่อสร้างครับเพื่อที่จะขึ้น 3 เกมไปก่อนและขออีก 1 เกมจะเข้าไปรอบ grand final ครับนิวเจน
ขึ้นนำ 3-1 ครับทางด้านของ NewGeneration ครับในการที่ตัดสินใจจะปะทะของ Ravana ครับหน้า Dark Slayer ครับ พยายามที่จะให้แฮมถ่วงเข้าไปแล้วพอเขาเก็บ Dark Slayer ได้แล้วก็เปิด Determinator กับ Metamorphosis สวนกลับมาเนี่ยยิงหายไปก่อน2บายดิสเข้าไปล้วงแบบเหงาเหงาคนเดียวก็หล่นอยู่ดีครับแล้วไม่สามารถ burst คิมเซนเซได้ด้วยครับ
คือแบบว่า หมุนเดียวจบเลยฮะ
ใช่ครับ
ไม่มีคำพูดอื่นใดเลยครับ ไปทีเดียวไม่มีทางสวนกลับครับ
เป็นเอสไปครับในจังหวะนี้ครับจบเกมครับตกที่นั่งลำบากแล้วครับแชมป์เก่าครับ Ravana ครับยักษ์เขียว อดดูเหมือนจะ ยังแก้ปัญหากับการเจอกับ NewGeneration ตั้งแต่เมื่อวานไม่ได้นะครับ
โอ้ความเด็ดขาดครับ คือถ้าเป็นช่วงต้นเกมเนี่ย จะเห็นได้ชัดเลยว่านิวเจนเนี่ยทำได้ดีกว่า คือการตัดสินใจหรือว่าการเลือก fight และการเลือกตัวที่จะเข้าทำในช่วงต้นเกมที่ฮีโร่ยังไม่ถึง late game
ครับ
นะครับนิวเจนจะทำได้เกือบแบบประมาณ 70% 70-80%เลยแต่ถ้าเกิดว่าฝั่งของเรานะดึง late game ได้ ซึ่งเขาเป็นผู้เล่นที่มีประสบการณ์สูงมาก่อน เขาจะพอรู้มากกว่าว่าเอ้ยช่วง
ครับ
late game เขาควรจะทำยังไง แต่มันไปไม่ถึงในจุดนั้นในเกมนี้
ฮะ
ก็เลยโดนนิวเจนฮะ
ทีมเซนเซครับ MVP ไปเกมนี้ครับ308นะครับ แล้วก็เป็นสวิกทูครับแต่ดูครับ damage ที่จ่ายกันออกมาเนี่ย น้อยมากนะครับสำหรับ Ravana นะถ้าเทียบกันทั้งที่ตัวของสลิมเองก็ดูไม่น่าจะ damage ได้เยอะขนาดนี้เหมือนกันนะครับในด้วยของการเล่นใน lane phase แต่จ่ายไป 33.8% นะครับมากกว่าคาฟินี่ครับ
และอย่างที่เราได้วิเคราะห์กันไว้ว่านะครับถ้าเกิดว่านิวเจนได้ item ตัดเลือดมาเมื่อไหร่เพน่าเวเลส2ตัวนี้จะมีบทบาทน้อยลงทันที
ก็กลายเป็นว่าโดนสมุดเล่มเดียวครับ ทั้งตี้ <laughs> ที่สามารถ
โอ้โห
regen ได้นะครับเพราะว่าตัวของ skill มันเป็น AoE อยู่แล้วด้วยสำหรับดีแลกค่อนข้างง่ายกับการใช้ประสิทธิผลของ
ครับ
item ด้วยครับ
โอ้โหบอกเลยว่าเกมหน้าครับอาจจะเป็นเกมสุดท้ายหรือต่อลมหายใจจาก Ravana ก็เป็นได้นะครับเพราะฉะนั้นเดี๋ยวกลับมาลุ้นกันต่อครับพักกันก่อน
ครับ